ดูนะ ดูนะเขาเอาอะไรมาเล่นนะเจ้าหยางนะ ขโมยอะไรมาเล่น เห็นนะ เอ้ไอ้แย้วที่ทำน้ำแข็งคุณแม่ มึงอะอย่างทุกทีเลย คุณแม่ฮะมาเร็วๆคุณแม่วิ่งตามผมเลยครับไอ้หยองทำไมไม่ดูแลพี่เองเลย ฮะน่ะ ต้นน่ะเห็นไหม เอามาเดี๋ยวขูดรถลูก ไปปลุกป้าป้าตื่นยัง ไอ้วิ่งทุกเช้าเลยออกกำลังกายอะครับเชิญคุณแม่ออกกำลังกายจุ๊บจุ๊บอะจุ๊บจุ๊บ อะจุ๊บจุ๊บ อยากจะขูดรถอยู่ไอ้หยองหนีเข้ารถไปแล้ว มาควิดวิ่งกับน้องลูกเร็วเร็ว สนุก เฮ้ม โอ้ยจุนหัวจุนหัวของบ่าว มาเร็วๆหยางหยาง ตาเอ๋ เด็ดแน่ เด็ดเด็ดเด็ดโอ้โหดูมัน เอามา พลาสติกกินไม่ดี พี่หยางดุพี่หยางดุพี่หยางดุ ไอ้หอกหัก ไอ้จะดุคุณแม่กินไม่ได้ ไม่ทำแม่นี้ เป็นลูกที่ดี มันร้าย อืมคือจ้าน้องมันนิสัยไม่ดีค่ะคุณแม่ ผมนิสัยดีครับ ได้ไหมขอได้ไหม อืมอืมมันเขี้ยว